กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพคีรีภูวดล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองครับ ท่านประธานครับ ผมอยากจะพูดอย่างนี้ก่อนท่านประธานนะครับท่านประธานอยู่ในสภาตรงนี้มานานนะครับผมคิดว่าเรื่องตั้งกรรมาธิการเรื่องน้ำท่วมเรื่องน้ำแล้งเนี่ย ท่านคุ้นๆไหมครับว่าเราตั้งมากี่ครั้งแล้ว ท่านคุ้นๆไหมครับว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยมักจะตั้งอย่างนี้ผมคิดว่านี่เป็นคำถามแรกของผมว่า ครั้งนี้เนี่ยถ้าจะเป็นการตั้งครั้งสุดท้ายโดยการมองทั้งระบบเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นเรื่องสำคัญมากครับท่านประธานครับ ผมขอสไลด์ด้วยนะครับแผ่นแรกเลยนะครับ ท่านประธานครับผมคิดว่าเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของภัยพิบัติแล้วนะฮะท่านประธาน มันไม่ใช่แค่เรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ แต่เป็นภัยพิบัติเรื่องกระบวนการบริหารจัดการที่รวมศูนย์อำนาจอยู่ที่ส่วนกลางครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ไหมครับท่านประธานเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าการบริหารจัดการที่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เราจะต้องมานั่งคุยกันทุกปีทุกปี พี่น้องต้นน้ำกลางน้ำต้องมาทะเลาะกันส่วนราชการก็จะมาทะเลาะกันแล้วก็มาสู่สภาตรงนี้ผมคิดว่าอันนี้คือระบบที่มันเป็นปัญหาใช่หรือไม่ ประเด็นแรกครับท่านประธานผมคิดว่าเรามาดูเรื่องของหน่วยงาน ปี 60 เนี่ยนะฮะเราบอกว่าเราจะมีศูนย์น้ำอัจฉริยะท่านประธาน แล้วตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรครับ นะครับเรียกบอกว่านะ fast track เนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลสามารถที่จะจัดการบริหารตัดสินใจได้เลย นะครับเชิญแผ่นต่อไปนะฮะไฟสื่อครับ ท่านประธานครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมคิดว่าเนี่ยปี 65 ล่าสุดนะครับหน่วยงาน 5 หน่วยงานนะครับได้มาลงนามข้อตกลงร่วมกันว่า จะเป็นหน่วยงานที่มาทำงานร่วมกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน นะครับมีทั้งกนช.มีทั้งกทนช.และหน่วยงานอื่นๆอีกแผ่นต่อไปแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับท่านประธานผมคิดว่างบประมาณที่แผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับ20 ปี นะครับ20 ปีนะครับในช่วง5 ปีนะครับปี 2561 ถึง 2565 เราใช้เงินงบประมาณไปแล้ว 411,900 กว่าล้านครับท่านประธาน คือถ้าไม่พูดไม่ได้ครับท่านประธานพี่น้องประชาชนจะไม่เห็น แล้วงบประมาณตรงนี้ไปทำอะไรที่ไหนยังไงอ่ะตั้ง 400,000 กว่าล้านใน5 ปีนะครับแล้วทำไมน้ำมันยังท่วมล่ะ ไหนว่าเรามีข้อมูลไหนว่าเรามีกลไกหน่วยงานที่ทำความร่วมมือและใช้งบประมาณขนาดนี้แผ่นต่อไปแล้วครับ อันนี้มาดูเฉพาะเรื่องระบบบริหารจัดการน้ำท่านประธานครับ โดยเฉพาะเรื่องระบบว่าข้อมูลที่จะนำไปสู่การตัดสินใจที่รวดเร็วและแม่นยำเนี่ย หรือที่เราเรียกว่า Big Data นะครับของหน่วยงานนะครับใช้งบประมาณไป 2,000 กว่าล้านนะครับ แล้ววันนี้ที่ท่วมอยู่นะครับทำให้พี่น้องที่ลุ่มน้ำยมครับพี่น้องแพร่พี่น้องสุโขทัยพี่น้อง ในพื้นที่นะครับ บางคนก็จะเอาเขื่อนบางคนก็จะไม่เอาเขื่อนข้อมูลเหล่านี้มาอยู่ตรงไหนทำให้หน่วยงานและพี่น้องตัดสินใจพี่น้องประชาชนจะต้องตัดสินใจร่วมกันครับ ข้อมูลอยู่ตรงไหนครับไอ้ที่ Big Data นะครับใช้งบประมาณไม่น้อยเลยนะครับท่านประธานเรื่องการบริหารจัดการน้ำ 7,160 กว่าล้านโดยเฉพาะระบบ Big Data เนี่ยประมาณเกือบ 3,000 ล้านท่านประธาน แผ่นต่อไปแล้วครับ ทีนี้ท่านประธานนี่เราบอกว่าข้อมูลอัจฉริยะของเรานะครับท่านประธาน หน่วยงานพี่น้องประชาชนก็จะมาถามว่าเป็นยังไงครับ หน่วยงานเข้ามาถามประชาชนมาถามอย่างนี้ท่านประธานครับ แล้วปีนี้น้ำจะเยอะอีกไหมคะ ไม่คิดจะปล่อยไปทางอื่นหรือเปล่าคะนะครับและอันนี้รบกวนช่วยพิจารณาด้วยครับพื้นที่น้ำแล้ง พอปลูกไม่มีน้ำบลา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 นะครับท่านประธาน นะครับการทำงานเชิงรุกไม่มีน้ำประชาชนไม่เคยสนใจน้ำจะท่วมทุกปี นะครับและข้อสุดท้ายบอกว่าเนี่ยตกลงน้ำเจ้าพระยาจะปล่อยไหมคะ อันนี้เราบอกว่าข้อมูล ศูนย์น้ำ ที่มันเป็นอัจฉริยะ แล้วทำไมไม่มีใครตอบพี่น้องประชาชนเลย ทั้งหมดที่ผมยกมาเนี่ยท่านประธานครับผมคิดว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมถามว่ามันเป็นภัยพิบัติที่เป็นธรรมชาติอย่างเดียวไม่เพียงพอครับท่านประธาน มันคือภัยพิบัติในเชิงระบบบริหารจัดการในการรวมศูนย์อำนาจการบริหารจัดการ พื้นที่ท้องถิ่นคนที่เจอปัญหานะครับไม่มีโอกาสได้ตัดสินใจว่าจะแก้ปัญหายังไงจะตัดสินใจยังไง จะประกาศภัยพิบัติไหม จะเอาน้ำไปทางไหนนะครับจะขุดลอกไหมจะทำเขื่อนไหมจะทำอ่างไหมทำไม่ได้เลยครับส่วนกลางที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมชลกรมที่ดินกรม ป่าไม้ทุกหน่วยงานเกี่ยวข้องที่ส่วนกลาง แล้วเราจะบริหารจัดการอย่างนี้นะครับผมคิดว่าที่แท้จริงแล้วนะครับภัยที่มันมาทุกปีเนี่ยหลายท่านก็บอกว่าซ้ำซากเนี่ย แล้วมันรู้แล้วครับมันปีหน้ามันก็จะมานะครับ แล้วอีกไม่กี่เดือนก็จะเจอเรื่องแล้งเรื่องฝุ่นอีกแล้วมันก็มาทุกปีอะครับแต่ระบบการบริหารจัดการที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เลย ท่านประธานครับอันนี้กรณีลุ่มน้ำยมนะครับผมคิดว่าถ้ามีข้อมูลจริงๆที่เราใช้งบประมาณ 400,000 กว่าล้านและ 7,000 กว่าล้านในการทำ Big Data เพื่อประกอบการตัดสินใจอ่ะทำไมไม่เอาข้อมูลมาให้พี่น้องประชาชนทั้งลุ่มน้ำได้ตัดสินใจครับท่านประธาน อันนี้คือปัญหาใหญ่เลยครับ มาบทสรุปครับแผ่นต่อไปเลยครับ อันนี้ผ่านข้ามไปเลยนะครับงานวิจัยก็ผ่านไปแล้วครับท่านประธานตรงนี้ครับสำคัญที่สุดครับท่านประธาน ผมคิดว่าเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับมันก็เจออยู่ทุกปีเพราะว่ามันสถานการณ์โดยเฉพาะเรื่องของปริมาณน้ำฝนก็ดี มรสุมที่มาแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันเราก็รู้นะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยก็มาทุกปี แต่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราก็จะใช้กระบวนการมาพูดคุยกันแบบนี้ทุกปีทุกปีการคิดแก้ปัญหาเชิงระบบเนี่ยผมคิดว่า ถ้ายังอยู่ที่ส่วนกลางในการแก้ไขปัญหา ถ้ายังใช้กลไกระดับ กลางนะครับในการตัดสินใจและอนุมัติงบประมาณนะครับ ผมคิดว่าท่วมแล้วท่วมอยู่ท่วมอีกท่วมต่อไปท่วมอย่างยั่งยืนแน่นอนทำแบบนี้ครับ สิ่งที่เราจะต้องตัดสินใจในการแก้ปัญหาท่านประธานครับเราจำเป็นจะต้องเอาอำนาจในการบริหารจัดการพร้อมงบประมาณเนี่ยครับ ลงไปสู่ในระดับพื้นที่ นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดไม่ว่าจะเป็นใน ระดับภูมินิเวศลุ่มน้ำต่างๆเนี่ยให้เขาตัดสินใจนะครับ บนพื้นฐานข้อมูลวิทยาศาสตร์บนพื้นฐานข้อมูลที่เป็นวิชาการบนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนผมคิดว่าเรื่องนี้มันถึงจะเกิดการแก้ปัญหาแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องมาตั้งกรรมาธิการแบบนี้ คำถามสุดท้ายครับท่านประธานครับ ทุกๆครั้งที่เราจะอภิปรายเสนอรัฐบาลต่างๆเหล่านี้มีเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดผมอยากให้พิจารณา ถ้าเอาแบบนี้ นะครับผมคิดว่าไม่ยั่งยืนนะครับว่า ผมไม่อยากเห็นการอภิปรายครั้งนี้เพื่อที่จะเป็นเหตุผลในการที่จะทำให้รัฐบาลได้ใช้งบประมาณแบบ ตามใจนะครับ การแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนที่เกิด ปัญหาอุทกภัยแบบเร่งด่วนเนี่ยก็ต้องดำเนินการแต่เมื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับ ใช้ เหตุผลในการสนับสนุนจากรัฐสภาแล้วมาทำงบประมาณ ให้หน่วยงานต่างๆแก้ปัญหาประกาศภัยต่างๆแล้วไม่ลืมระบบใหญ่ ที่อยู่ในแผนแม่บท20 ปี ลืมแผนไม่ลืม ทั้งหมดที่คิดในเชิงโครงสร้างลืมทั้งหมดที่จะบริหารจัดการที่เป็นทั้งลุ่มน้ำและให้พื้นที่เป็นตัวตั้ง ถ้าแบบนี้ไม่ยั่งยืนครับท่านประธานเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ไม่อยากเห็น การอภิปรายครั้งนี้เป็นแค่เรื่องของการแก้ปัญหาชั่วคราว ผมอยากจะเห็นการแก้ปัญหาที่มันมีหน่วยงานต่างๆที่ผมได้อภิปรายเนี่ยได้มองแบบทั้งระบบซึ่งแผนบริหารจัดการน้ำ20 ปีเราก็มีแล้วเราใช้งบ5 ปี 400,000 กว่าล้านเฉพาะเรื่องข้อมูลก็ 7,000 กว่าล้าน เราจำเป็นจะต้องบริหารจัดการเป็นเชิงระบบและให้พื้นที่เป็นตนตัดสินใจครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับ